ตั้งแต่เป็นหมอมาคุณหมอเป็นหมอมากี่ปีแล้วคะด้านนี้
เป็นหมอด้านนี้มาน่าจะเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
เชื่อว่ามีเคสแบบต่างๆเยอะมาก
ครับ
อยากให้เล่าเคสที่จดจำได้หน่อยเคสที่แปลกๆก็ได้ว่าคุณหมอเจออะไรบ้าง
เคสที่แปลก ๆ จริง ๆ เลยก็คือ เอ่อ การนำสิ่งแปลกปลอมเข้าในลำไส้ทางทวาร
ค่ะ
ครับ
คุณหมอเจออะไรบ้างคะ
เจอขวดน้ำอัดลมครับ
ขวดน้ำอัดลม
แล้วก็มีขวด Rexona
ลูกกลิ้ง
ใช่ครับ ลูกกลิ้งเป็น
<laughs>
เป็นขวดเลยครับ เข้าไปทั้งขวดเลย แล้วก็มี เอ่อ ที่ฉีดน้ำ สายฉีดน้ำใน
ห้องส้วม
ใน ห้องส้วมใช่
เวลาเป็นสายชำระอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอ้แล้วมีอะไรคะคุณหมอที่สูบลมใช่ไหมเห็นบอก
ที่สูบลมครับ ที่สูบลมนี่เป็นเคสที่หนักอยู่ครับ เพราะว่า
อืม
เอ่อ มี เป็นเด็กปั๊มครับ แล้วก็โดนเพื่อนแกล้งด้วยการใช้ที่สูบลมเป่าเข้าไปทางก้นเลย
ค่ะ เออ
ที่สูบลมของ ของตามปั๊มเนี่ย มันเป็นที่สูบลมที่ความดันค่อนข้าง ค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้ลำไส้มีไส้แตก ไส้ทะลุที่ต้องผ่าตัด
โอ้แล้วเคสนี้ถือว่ายากเลยไหมแล้วคุณหมอจัดการยังไงคะรักษายังไง
ก็ ก็ไม่ยากครับ ก็ ก็ผ่าตัดลำไส้ที่ ที่มีปัญหาครับ
ตัดออกไปเลย
ใช่ครับ
ท้ายที่สุดแล้วเคสแปลกๆเหล่านี้คุณหมออยากจะเตือนยังไงคนที่ดูอยู่ทุกคนบ้างเพราะว่าเอามันอาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวนะอาจจะเป็นเรื่องที่พูดยากนิดนึงแต่ว่าถ้าต้องเตือนในมุมของคุณหมอจริงๆที่ทำการรักษาคนแล้วเจอเคสแบบนี้เตือนยังไงดีคะ
หนึ่ง คือทวารเนี่ยเอาไว้สำหรับการขับถ่ายครับ ก็พยายามอย่าใช้อย่างอื่นให้มากครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ อย่างเช่น พวก Dildo อะไรต่าง ๆ พวกเนี้ยครับ สามารถเข้าไปติดได้ เพียงแต่ว่าเรา เราต้องดูว่า เออ มันมีฐานอยู่ที่เราแบบสามารถเอาออกได้ครับ ไม่สามารถจะเข้าไปติดได้ อะไรพวกเนี้ยครับ